ปลูกผักบุ้งแก้วไฮโดรโปนิกส์ขายสร้างรายได้วันละกว่า 1,000 บาท วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่จุดเรียนรู้ผักไฮโดรโปนิกส์ตั้งอยู่เลขที่ 24/4 หมู่ 4 บ้านท่าดินแดง ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โดยมีนายกมลพร พินนาศักดิ์ ประธานแปลงใหญ่ผักไฮโดรโปนิกส์ บ้านท่าดินแดง นำทีมงานเยี่ยมชม การปลูกผักต่างๆ ในโรงเรือนแบบไม่ใช้ดิน หรือการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกส์ซึ่งแต่เดิมนั้นนิยมปลูกผักสลัดหลากหลายชนิดออกขายเป็นหลัก แต่ล่าสุดได้หันมาปลูกผักบุ้งแก้วขายแทน โดยเริ่มตั้งแต่การแช่เมล็ดพันธุ์นำลงบรรจุในแผ่นโฟม แล้วนำลงแปลงปลูก ซึ่งใช้ระบบให้สารอาหารแบบปุ๋ยน้ำที่ผสมเองผ่านพลังงานแสงอาทิตย์ แยกเป็นแต่ละแปลง และพบว่าผักบุ้งแก้วแต่ละแปลงจะมีการพัฒนาการเติบโตที่เร็วมากเพียง 18-20 วันเท่านั้นก็สามารถเก็บขายได้แล้ว ซึ่งแต่ละวันจะมีพ่อค้าแม่ค้าในหมู่บ้านมาซื้อในราคาส่งกิโลกรัมละ 40 บาท สร้างรายได้เข้าสู่ครอบครัวอย่างเป็นกอบเป็นกำวันละกว่า 1,000 บาทเลยทีเดียว บ้านท่าดินแดงเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิในปี 2547 ทำให้บ้านเรือนอุปกรณ์ประมงเกิดความเสียหายจำนวนมากหลังเกิดเหตุการณ์สึนามิในปี 2548 ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาร่วมกับองค์การอาหารและเกษตรกรแห่งสหประชาชาติ ได้เข้ามาให้ความรู้และส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน ด้วยการส่งเสริมให้มีการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์และส่งเสริมทางด้านการตลาด และดำเนินการจัดตั้งเป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกร กลุ่มปลูกผักบ้านท่าดินแดง จากนั้นก็ได้ปลูกผักประเภทผักสลัดขายเป็นหลัก และผักไทยประเภทผักกวางตุ้ง ผักคะน้า และอีกหลายชนิดด้วยกัน ต่อมาก็ได้ประสบปัญหาการขาดทุน เพราะต้นทุนสูง และสู้ราคากับผู้ประกอบการรายใหญ่ๆไม่ได้ จึงหันมาปลูกผักบุ้งแก้วออกขาย ซึ่งก็พบว่าต้นทุนต่ำ การเก็บรอบผลผลิตก็เร็วเพียง 18-20 วันเท่านั้นก็สามารถเก็บขายได้แล้ว ศัตรูพืชก็มีน้อยปลูกได้ทุกสภาพอากาศจนสามารถเป็นพืชหลักในการสร้างรายได้สู่ครอบครัวรายวันด้วยการวางแผนการปลูกให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดทุกวัน โดยเก็บทำความสะอาดและบรรจุถุงพลาสติกถุงละครึ่งกิโลกรัม ขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในหมู่บ้านนำไปขายต่อในราคาขายส่งกิโลกรัมละ 40 บาท ส่วนราคาขายในท้องตลาดกิโลกรัมละ 60 บาทสำหรับจุดเด่นผักบุ้งแก้วของบ้านท่าดินแดงนั้นจะเป็นผักปลอดสารพิษกรอบหวานทานอร่อยทั้งแบบสดๆ และนำไปปรุงอาหาร ส่วนผู้ที่สนใจในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์สามารถมาศึกษาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันได้ที่จุดเรียนรู้ผักไฮโดรโปนิกส์บ้านท่าดินแดงปัจจุบันเป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งของกลุ่ม ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านท่าดินแดง
ตอนแรกที่เราปลูกผักอย่างเช่นผักสลัดพวก Green Oak Red Oak Finlay พวกเนี้ยส่วนมากตอนนี้มันโซเชียลมันเยอะใช่ไหมทีนี้มันก็คนก็เรียนรู้แล้วก็แพร่หลายกันมันทั่ว บางคนก็ปลูกกินกันเอง ทีนี้ผมก็หันมาปลูกผักบุ้งแก้วเนี่ยประมาณสัก 3-4 ปีได้นะครับ ข้อดีของมันเป็นพืชที่เติบโตได้ง่ายในทุกสภาวะของอากาศนะครับ ไม่ว่าหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวอะไรพวกนี้ก็ปลูกได้นะครับ คือปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ คือในหนึ่งรอบเนี่ย ถ้าเป็นที่ฟาร์มผมเนี่ยก็ประมาณสัก 18 วันถึง 20 วันแล้วก็เก็บขายได้ที่หน้าฟาร์มนี่ผมขายอยู่กิโลละ 40 นะครับ แต่ข้างนอกนี่กิโลละประมาณ 60 บาท ผักบุ้งแก้วเนี่ยตามปกติแล้วมันจะ ดีกว่าผักบุ้งอย่างอื่นนะครับ เพราะว่ามันจะกรอบตั้งแต่โคนถึงปลายเลยครับ มันจะมีความหวานแล้วก็กรอบอยู่ด้วยครับ ถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องการปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ ในระบบไฮโดรโปนิกนะครับ มาได้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้บ้านท่าดินแดงตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ